สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ะกลับมาพบพ้อกับเอมมี่คือเก่าจ้ะ มื้อนี้กับบรรยากาศดีเนาะจ้ะเนาะ พามาเบิ่งดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ที่เพื่อนบ้านซื้อมาฝากเนาะค่ะนี่แหละค่ะ เอมมี่ก็ได้ปลูกไว้แล้วเนาะต้นหนึ่งให้แม่ย่าค่ะ สีแดงนั่น แล้วก็สีเหลืองก็เอาไว้เทิงบ้านค่ะ ต้นนี้ก็เอาออกมาลงดินเนาะค่ะ เพื่อเขาจะงามกว่าเก่า ก็รอลุ้นนำกันว่าสิบานให้บ่นี่ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายค่ะเพื่อนๆจ้ามื้อนี้เนาะ นี่แหละค่ะ พามาชมเลาะบ้านคือเก่า ดอกไม้ดอกไหลกับบ้านเบิดแล้วจ้ะ นี่ เหลือแต่สีโป่งยอดเด้อจ้ะเด้อ รอลุ้นว่าสิได้ผลไม้กินบ่ปีนี้ <laughs> ผลละค่ะตัวป่วน ตัวป่วนมาแล้ว อืมมีมา คันเห็นเฮานี่มักมาหาค่ะ ก็อยู่เลาะบ้านเลาะทงคือเก่าจ้ะ พามาชมบรรยากาศรอบบ้านจ้ะพุ่นละ ทางนี้ก็สิเป็นอ่าดอกไม้ดอกไหลนี่แหละค่ะ ดอกมาเกริตาแม่นบ่อันนี้ เอมี่ก็บ่บ่ถนัดเนาะภาษาเนาะแต่ว่าไอ้อันนี้ก็มันก็สวยงามค่ะ ทางนี้ก็มีอ่าดอกฟันสิงโตเนาะค่ะ เต็มอยู่จ้ะ ผู้ใดอ่าขยันก็เก็บไปเฮ็ดน้ำผึ้งดอกฟันสิงโตเนาะเอมี่ก็รอเบิ่งค่ะมื้อใดขยันก็สิมาเก็บเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ดอกไม้กับบ้านล่ะค่ะต้นนั้นเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งดอกไม้ค่ะพามาเบิ่งผักสะระแหน่งามคักค่ะพี่น้องจ้ะมันยึดพื้นที่ของเอมี่ไปแล้ว นี่แหละค่ะ สะระแหน่เนาะค่ะเนาะโอ้ย นี่ ผู้ใดอยากได้ มาเอาเด้อค่ะเด้อดอกอันยอดอวบๆเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะยอดนี่ไหม เด็ดก่อนค่ะนี่ล่ะ อุ้ย ตัวป่วนมาหา ตัวป่วนมาหา อันนี้ก็สิป่งดอกบัดนี้นี่ต้นเชอรี่เด้อค่ะเด้อกำลังอ่านตุมุติมิเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะโอ้ยพี่น้อง อวบงามคักค่ะ แต่ก่อนนี่เอมี่สิปลูกอ่ารอบขอบเนาะค่ะ ปลูกขอบขอบต้นไม้บัดนี้มันลามมาเบิดค่ะ นี่แหละค่ะ เหลือพื้นที่หมองนี้มันบ่ทันได้อ่า ลามมาหอดเนาะแต่ว่าก็มีต้นน้อยๆต้นเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะเอ้า แมวไหลผีเสื้อ กะ นี่แหละค่ะปลูกไว้กะบ่ตายค่ะ ไอ เพิ่นไว้หยังนะสะระแหน่เนาะจ้ะเนาะหิมะลงก็บ่ตายเด้อจ้ะเด้อลองเบิ่งคันผู้ใดมีพื้นที่เนาะค่ะเนาะอยู่ต่างประเทศ อ่า เอามาปลูกไว้ข้างนอกบ้านแน่แน่บ้านแน่เนาะ ต้นบักซีดาค่ะ <laughs> มื้อใดก็พาแต่มาเบิ่งนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะอ่ะเบิ่งชมนำกันนี่ล่ะค่ะ ผู้ใดมักเบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังเนาะท้องฟ้ามื้อนี้ก็ครึมๆอยู่อากาศดีแน่ บ่ดีแน่เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งดอกเชอรี่เด้อค่ะเด้อบ่ทันได้ออกดอกเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีแต่อ่าตุมุติมิซะก่อนนี่ล่ะ นี่ล่ะ มันสิออกทีหลังค่ะ คุณต้นนี้ออกแล้วเด้อจ้ะเด้อต้นลูกพรุนเนาะค่ะเนาะ ลูกพรุนเอมี่ก็บ่มีอีหยังเฮ็ดกระทายแต่ไอ้รอบบ้านให้หมู่ให้พวกได้เบิ่งนี่แหละจ้ะ บานแล้วเด้อจ้ะเด้อ ก็สิบานเต็มต้นอยู่แต่ว่าบ่รู้สิได้กินลูกหรือบ่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวเขาก็สิร่วงแล้วก็มีแต่ใบเด้อค่ะเด้อบัดนี้ใบก็สิออกจ้ะหลังจากดอกร่วงแล้วเนาะจ้ะเนาะ เบลล่าแค่ไฟเอานอนเกือกนอนกิ่ง ถึกน้ำหอมค่ะว่า เบลล่า เสียงหมาเฮาจ้ะ มีมี เจ้าแค่ไฟ อยู่เฉยๆหน่อยขันเฮาอัน เล่นน้ำเพิ่นนี่เพิ่นสีมักขวนเนาะค่ะเล่นแห้งค่ะ ขวนจนเลือดเฮาออกเด้ บ่เล่นอันนั้นเด้ค่ะบ่เล่นค่อยๆเด้เพิ่นนี่ โซเล โซเลเฮาแย่ <laughs> เจ้า ไปยึดพื้นที่เอมี่เมื่อกี้นี่ไปนอนอยู่สวนผักเอมี่ไหมจ๊ะ ใช่ล่ะ เจ้า โอ้ยไป หมุนกล่องนับกับบ่ทัน เกือก บนเปลี่ยนแถวนี้แหละค่ะอากาศดีคันเมื่อได้หนาวเพิ่นก็สิเข้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ ดอกไอเขาเอิ้นว่าอีหยังก็ต้นอันนี้ต้นลูก ลูกพีชสีเหลืองไหมคะ ใบเขากะเริ่มเกิดแล้วค่ะดอกร่วงเบิด ทางพุ่นก็เบิ่งแน่ค่ะท้องฟ้าครึ้มมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโซเล่ นี่แหละค่ะก็คิดฮอดคิดถึงเพื่อนคือเก่าค่ะ ก็เลยบ่รู้จักสิเฮ็ดคลิปอีหยังเนาะก็อยู่แต่ในบ้านค่ะช่วงนี้ อันนี้ก็เริ่มจะเหี่ยวแล้วค่ะดอกอ่ามิโมซาเนาะค่ะหรือว่าดอกกระถินฝรั่งเนาะคันผู้ใดเคยเบิ่งคลิปกะก็สิเห็นแล้วตอนมันงามๆเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ซ้ำนี่แหละค่ะเดี๋ยวก็จะเหี่ยวเนาะค่ะเนาะ เพิ่งปลูกได้ปีอ่าปีหนึ่งปีนี้แล้วค่ะ ลมหนาวเนาะค่ะเนาะลมเย็นอยู่ ดอกกะ รอเบิ่งปีหน้าเด้อค่ะว่าเขาสีต้นใหญ่ ซ้ำใดเนาะ เจ้าโซเล นี่แหละค่ะโซเลปกติก็สิค้างไว้ในนี่เนาะพอปูเพิ่นสิค้างไว้ค่ะ เจ้า <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพามาเบิ่งภาพอันขี้หายเนาะค่ะเนาะคอกหมาบ่เนาะ เจ้า วันดีใจว่าสิได้กินขนมมื้อนี้บ่ได้กินขนมเด้อโซเลเด้อ เจ้าบ่เนาะ เนาะ contenta ชี่ อ้าว <laughs> เนาะ ว่าเด้อ <laughs> บอกน้ำหมาน้ำแมวไปเลยล่ะค่ะ มีมี อันเพื่อนๆสิเวียนหัวแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอมี่ก็พาแต่เลาะบ้านเลาะทงนี่ละจ้ะเพื่อนๆจ้ะคุณ เบิ่งดอกไม้ดอกไหลเนาะ ก็ดีกว่าบ่มีคลิปลงเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักเบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังนี่ เก็บมาโซ่ซะดอกอันกินกับขนมจีนก็ได้เด้อค่ะเด้อเอมี่ไปกินอยู่แซ่บอยู่ อันแต่ว่าอย่ากินหลายเนาะค่ะหวานเป็นลมขมเป็นยาเฮาก็กิน อ่าพ่อเป็นยานั่นละจ้ะกะเอาเนาะ พูดละค่ะ ทางพุ่น งามคักค่ะ สีงามนำเอมี่นี่ล่ะ พามาเบิ่งผักค่ะปลูกผักเนาะจ้ะเนาะ ว่าเอมี่ปลูกผักอีหยังแน่ นี่แหละค่ะ มื้อเช้านี่ไปเก็บผักมาเนาะจ้ะเนาะเก็บผักนี่แหละค่ะ ชิคโคเรียเนาะเอมี่ก็เหลือแต่ใบมัน นี่แหละ ทางนี้ก็เป็นหอมแดงหอมแดงเนาะค่ะหอมแดงบ้านเฮานั่นแหละซื้อมาแล้วก็ไอ้ปลูกไว้กินเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิได้กินบ่หัวปีนี้เนาะ อันนี้ก็สะระแหน่ก็ยังกำไว้อยู่จ้ะเดี๋ยวมื้อนี้สิไปเฮ็ดซุปหน่อไม้จ้ะว่าสิมาเก็บผักนี่ล่ะก็เลยพามาอันเบิ่งไอ้นี่ซะก่อนผักกาดค่ะ เอามาลงดินแล้วเนาะจ้ะเนาะบ่รู้สิใหญ่ให้หรือเปล่าแต่ว่าอันเฮากะแค่ได้เห็นนี่แล้วก็ภูมิใจแล้วจ้ะแล้วก็อีหยังก็อันนี้ อ่าเขาเอิ้นว่าอีหยังไอ้ผักชีเนาะจ้ะเนาะได้ซองกระถางหน่อยค่ะแล้วก็เพาะไว้อีกอยู่จ้ะ พู้นละ จะพาไปเบิ่งต้นน้อยๆเนาะค่ะสลัด ทางนี้เอมี่เฮ็ดตะข่ายเนาะค่ะเพราะว่าอันเบลล่าเพิ่นมักอัน นี่ก็แอบเข้ามานอนอยู่จ้ะ แอบเข้ามานอนในแปลงผักเอมี่นี่ผักเอมี่สิตายเบิดแล้วพี่น้องจ้าเบิ่งแน่นี่มันมานอนเกือกนอนกิ่งมื้อเช้านี่เห็นบ่นี่ โอ้ย หม่องเพิ่นมักนอนเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะ หม่องนอนเพิ่นน้ำแดดออกเพิ่นสิมาแอบอยู่นี่ พุ่น กะ <laughs> มีพื้นที่น้อยๆเนาะแปลงทางนั้นบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่จ้ะกะเดี๋ยวรอเบิ่งอีกก่อนเนาะให้ฝนตกก่อนแล้วก็ซับๆดินแล้วก็จงเตรียมดินปลูกเนาะ นี่ล่ะพามาเบิ่งผักกาด เดี๋ยวสิเข้ามาอีกเด้อเบลล่า พุ่นล่ะ แล่นหยอกน้ำอัน แมลงวันกับผีเสือแถวนี้ล่ะอันเบลล่าเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวสิพ่อกินค่ะมันพ่อกินเดี๋ยวสิพามาเก็บเด้อจ้ะเด้อ พุ่นละจักยามใดค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า